ในช่วงรู้สู้โลกวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการบูรณาการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข มากันที่บ้านสันทางหลวงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาเป็นชุมชนที่ปลูกผักแบบไม่ใช้สารเคมีค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ้านของแม่หลวงสังเวียนปลาลมค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับแม่หลวงกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หลวงคะตั้งแต่เข้ามาที่หมู่บ้านเนี่ยนะคะ เห็นว่าทุกบ้านเนี่ยปลูกผักหมดเลย ของแม่หลวงเองก็ปลูกด้วยเช่นกัน
ค่ะปลูกค่ะ
ผักเหล่านี้เนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ จุดเริ่มต้นของการปลูกผักนะคะเนื่องจากแม่หลวงได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่ 24 มีนา 2556
ค่ะ
แล้วก็เห็นแถวถนนหนทางอะไรมันรก ก็อยากจะให้มันสะอาดค่ะอยากจะทำเรื่องจริงๆไม่
ค่ะ
ได้คิดว่าจะมาถึงเรื่องปลูกผัก
อืม
คือจะมาทำเรื่องสิ่งแวดล้อม คือ แรกสุดก็ไปทำความสะอาดหน้าบ้านคนนั้นคนนี้ตามตลิ่งลำเมืองมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
พอเราทำ ไปสักพักเขาก็จะเอามาทิ้งอีก
ค่ะ
ก็เลยหาวิธีคิดค่ะ วิธีคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ คือเราอยากให้พื้นที่ตรงนี้ คือเอาอะไรมาใส่โดยที่ไม่ให้เขาเอาขยะไปทิ้งเหมือนเดิมแม่หลวงเป็นคนยอง
ค่ะ
ก็ปลูกผักอยู่แล้วก็เลยชวนชาวบ้านปลูกผักค่ะ
อา
โดยเริ่มจากหน้าบ้านตัวเองก่อนแล้วก็ขยายไปข้างบ้าน
ค่ะ
ค่อยๆขยายไปทีละหน่อยละหน่อยค่ะ
ก็คือชาวไทยยองเนี่ยปลูกผักอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
เมื่อก่อนนี่ปลูกทุกอย่างสารเคมีทุกอย่างปุ๋ยยาอะไรปลูกไปหมดอะค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้คิดยาวคิดสั้นๆเนาะคือทำอะไรก็อยากให้มันงามอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นของแม่หลวงเป็นรูๆไม่เป็นไรเพราะว่าสามีบอกว่าคนกับตัวหนอนกินด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชาวบ้านเมื่อก่อนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นพอหลังจากนั้นนี่นะสถิติของโรงพยาบาลเนาะคนเป็นมะเร็งกันเยอะมากเราก็เริ่มรณรงค์เรื่องยาฆ่าหญ้าเรื่องปุ๋ยเคมีให้มาใช้ปุ๋ยหมักไอ้พวกสารเคมีที่ฉีดพ่นแมลงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ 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 ให้เลิกใช้ แล้วแม่หลวงไปเรียนรู้เกษตรปลอดภัยเนี่ยจากที่ไหนคะ
ก็จะมีหน่วยงานค่ะ มีหน่วยราชการพอดีมาเจอโครงการอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุขเนี่ยค่ะก็เลยเป็นรูปธรรมขึ้นมา
แล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะบ้านแม่หลวงเองเนี่ยปลูกผักอะไรบ้างคะ
ของแม่หลวงนี่มีมะกรูดมีพริกอันนี้ซูกินี่นี่มันเจอหนาวจัดไปมีกะหล่ำไอ้จิงจุ้ยชายคือปลูกทุกอย่างที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตประจำวันเรารับประทานนะคะ
ค่ะซึ่งที่หมู่บ้านสันทางหลวงเองได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยอยากให้แม่หลวงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ท่านก็ให้ ส่งเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำคือท่านพูดนะคะท่านซึ่งไปดูวิดีทัศน์ของท่านท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านน่ะความเอื้ออาทรต่อกันไม่มี
ค่ะ
แบบว่าต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะเป็นการซื้อขายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็นำโครงการซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันซึ่งแม่หลวงก็ทำปลูกต้นแคปลูกขี้เหล็กปลูกอะไรอย่างค่ะใครผ่านไปผ่านมาใครอยากเด็ดก็เด็ดช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้จะโด่งดังมากพวกปั่นจักรยานนะคะจะต่างหมู่บ้านก็จะมาเก็บดอกแคเก็บขี้เหล็กเก็บใบมะรุมยอดมะรุมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูตรงถนนนะคะจะมีมะม่วงตอนนี้กำลังออกดอก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มี3ฤดูมีโชคอนันต์มีบ้านสันทางหลวงต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ข้างถนนจะเป็นพันไม้พระราชทานของสมเด็จพระเทพทั้งหมดค่ะ
อืม ดำเนินงานมาแล้วเนี่ยถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
มันมี4ระดับนะของสันทางหลวงก็คือระดับ3ค่ะ
ระดับ3
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้นมา
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาแรกๆชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยยอมรับนะคะเพราะชาวบ้านนี่เขาไม่ถนัดที่จะไปอยู่ในเงื่อนไขใครจะมาจัดระเบียบคือจะเป็นคนสบายๆอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยพอทางเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาเขาก็จะมาทำตารางปลูกผักให้แล้วก็มาตรวจแปลงผักเอาเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีหาตัวหนอน
ค่ะ อืม ค่ะ
หาอะไรเดี๋ยวนี้ทุกหมู่บ้านจะมีไฟฉายค่ะ
อา
เพราะว่าพวกตัวหนอนที่มันมากินผักมันจะออกมาตอนกลางคืน
อืม
ก็จะเอาไฟฉายมาส่องแล้วก็เอากาวมาดักแมลงวันทองอะไรเงี้ยเราจะไม่มีการฉีดพ่นสารเคมีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราผ่านมาแล้ว3ระดับการที่จะก้าวไปสู่ระดับที่4เนี่ยวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างคะแม่หลวง
คือตอนนี้ที่บ้านสันทางหลวงนี่มีสมาชิกหมู่บ้านที่ร่วมปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน59รายตอนนี้ผ่านไป24รายก็ถือว่ายังไม่เยอะนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นี่
ค่ะ
70-80% ก็จะปลูกผักอะค่ะ
อืม
อย่างชาวบ้านที่จะปลูกนะจะต้องปลูกตามตารางที่ทางศูนย์กำหนดให้
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดูเจ้าหน้าที่มาทุกวันค่ะเดี๋ยวเราอาจจะเจอก็ได้ค่ะ
ค่ะ เขาลงมาดูแลในด้านไหนบ้างคะเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ ก็มาดูเรื่องดิน เรื่องเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องแมลงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องอย่างเงี้ยเป็นโรคระบาดอะไรก็จะเอามาแล้วเขาก็จะเอาไปเข้าห้องแลบแล้วก็วิจัยแล้วพรุ่งนี้เขาคือจะมาสุ่มเก็บตัวอย่างเนี้ย
อืม
ที่สันทางหลวงนี่จะซื้อผักอาทิตย์ละ2 วันค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ละ2 วันไม่แน่ว่าคือก่อนจะซื้ออย่างสมมุติจะซื้อพรุ่งนี้วันนี้เจ้าหน้าที่จะมาตรวจแล้วก็เก็บตัวอย่างไปเข้าห้องแลบค่ะ
ค่ะ อืมค่ะวิถีชีวิตทุกวันนี้ของแม่หลวงเองแล้วก็คนในหมู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ
happy ดีค่ะ
มีความสุขดีนะคะแล้วคนส่วนใหญ่เกือบ
ค่ะ ค่ะ
100% ในพื้นที่เป็นชาวไตยองคือชาวไทยเชื้อสายยอง
ไทยค่ะ ค่ะเชื้อสายยองค่ะ
เพราะฉะนั้นมีการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ คือการท่องเที่ยวก็เริ่มต้นจากการปลูกผักนะคะเพราะว่ายิ่งฤดูหนาวอย่างเงี้ยผักแถวถนนหนทางจะงามมาก
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาเที่ยวเนาะ มีคนมาเที่ยวแล้วก็มีนักวิชาการจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงจากธรรมศาสตร์ก็มีนะคะ
ค่ะ
จากมช.จากราชภัฏอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จริงๆเรื่องท่องเที่ยวนี้จะเกิดจากงานวิชาการนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านไม่มีความรู้เรื่องท่องเที่ยวค่ะยังไม่หลวงนี่ไม่รู้เรื่องเลยคือบ้านเราไม่มีทรัพยากรไม่มีน้ำตกไม่มีทะเลไม่มีภูเขาไม่มีอะไรสักอย่างมีความเป็นคนยองเนาะมีความเป็นชาวบ้านมีความเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันปรัชญาของในหลวงอ่ะใช้ได้จริงๆค่ะเพราะว่า
อืม มีวิถี ค่ะ อา ค่ะ
สมมุติว่า ความพอเพียงเนาะเรามี100เราก็บริหารชีวิตให้อยู่ใน100เรามี 1,000แล้วก็บริหารให้มันพอเพียงฮะมีหมื่นแล้วก็พอเพียงในส่วนของหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ บ้านสันทางหลวง ทำบัญชีครัวเรือนผู้ที่ปลูกผักก็ต้องทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็แรกๆสุดยากมากชาวบ้านไม่ยอมทำ
ค่ะ ค่ะ
พอมีคนทำสักคนสองคนพอเริ่มทำนี่นะก็แอบแอบทำเดี๋ยวนี้ก็ ทุกครั้งที่มีการอบรมสัมมนาแล้วก็จะเอาบัญชีครัวเรือนมาแข่งกันว่าใครทำจริงทำไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เอกลักษณ์ของชาวยองนี่คืออะไรที่ทำให้เรารู้เลยว่าคนนี้เป็นชาวยอง
คือการแต่งกายและภาษาพูดค่ะยังไม่หลวงโพกหัวเนี่ยค่ะอันนี้จริงๆเป็นการแต่งกายของผู้ชายนะคะเพราะวันนี้ก็จะให้มันทะมัดทะแมงหน่อยในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
การแต่ง อา ค่ะ ค่ะ อา ใช่เพราะวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่หลวงจะพาเราลงชุมชนไปดูวิถีไทยยองกันค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ